สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้พี่ออมมาอีกแล้วนะครับ กับบาร์บี้ตัวใหม่เป็นตัวเล็กนะครับ ชื่อน้องอะไรดีครับพี่ออม
ซิซี่ค่ะ
ซีซี่นะครับไหนแกะมาให้เพื่อนๆดูเลยครับ เป็นยังไงเอ่ยซีซี่น่ารักไหม ตุ๊กตานะครับ ไหนดูสิครับ
เป็นตัวเด็กน้อย
เป็นตัวเล็กนะครับน้องๆ ผมสีชมพูด้วยนะครับ
ใช่ค่ะ
เข้ามาขยับเข้ามาใกล้ๆเพื่อนๆดูหน่อยสิครับ น่ารักเชียร์
ค่ะเขากระดูกแบบนี้ได้ด้วยค่ะทุกคน
ไหนขยับตรงไหนได้มั่งลูก
นี่ค่ะหมุนหัว
ขาหมุนได้เหรอโอ้ขาหมุนได้360องศานะครับ หมุนวงกลมเลยนะครับน้องๆรองเท้าถอดได้ด้วย
รองเท้าถอดได้ค่ะ รองเท้าสีขาว
แขนขยับยังไงครับ ขยับยังไงลูกแขนอะขยับเพื่อนๆดูหน่อยสิแขนเขาขยับตรงไหนได้บ้าง
ขยับได้สองข้าง
พี่ออมลองขยับตุ๊กตาให้ดูหน่อยสิครับว่ามันขยับแขนขยับขาได้ไหม
นี่ค่ะขยับได้
ขยับได้เนาะ
ขาขยับได้
รองเท้าก็ถอดได้ด้วยใช่ไหมลูก
นี่ค่ะส้อขาก็ขยับได้แต่อย่าขยับแรงเพราะมันจะหักค่ะ
น่ารักเลยนะครับน้องๆผมสิอ๋อ
ผมขยับได้
หมุนคอได้ด้วย
ส่วนเขาก็จะมีสร้อยแถมให้ด้วย
ไหนเพื่อนๆดูสร้อยหน่อยสิ เพื่อนๆดูสิครับมีสร้อยด้วยใช่ไหมลูก
อยู่ตรงนี้ค่ะ
ไหนอยู่ตรงไหนอ๋ออยู่ตรงนี้น่ารักมากเลยนะครับ เป็นน้องตุ๊กตานะครับ เป็นตุ๊กตาของเล่นใหม่ของพี่ออมนะครับ
ใช่ค่ะ
น้องอะไรซิซี่ โอเค ไหนหมุนซิซี่เพื่อนๆดูช้าๆหน่อยสิครับพี่ออม
อันนี้ข้างหลัง อันนี้ทรงผมของเขานะคะ ก็จะเป็นสีชมพู เสื้อเขาก็จะเป็นสีชมพูออกดำนิดนึง อันนี้จะเป็นลายนกอะไรนะ จำไม่ได้นะคะ นี่ค่ะ เขียนอะไรขยับได้ มือก็ขยับได้นะคะ ขยับได้หมดเลย
อันนี้นะครับน้องๆครับ น้องซิซี่ตาใสแป๋วเลยน่ารักมากๆเลยนะครับ
ขาวด้วยนะคะ
ของเล่นนะขาวแล้วน่ารักนะครับ
หน้าของเขา
พี่ออมแกะกล่องใหม่แล้วมีนี่นะครับ เป็นสร้อยคอ เป็นสร้อยคอด้วยนะครับน้องๆครับ แล้วก็จะมีสร้อยคอมีรองเท้า นะครับ
เสื้อ ชุดอะไรหมดเลย
สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะครับน้องๆเดี๋ยวพี่ออเขาจะไปเล่นตุ๊กตาแล้วฝากกดติดตามช่อง
Aom Arm jomsa ด้วยนะคะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย